ขกรับเชิญวันนี้ของฉัน ฉันบอกเลยนะ ว่าฉันน่ะ คือต้องหลบอยู่ในป่า แล้วก็ไม่ต้องทักทายใครในเวลากลางคืน ใครมาทักบอก ลงมาสิ ลงมาสิ ฉันไม่ลงนะ เพราะนั่นอาจจะเป็นเสือสมิงก็ได้ และเสือตัวนั้นอยู่ที่นี่ ถึงให้ดูก็ดูไม่ออก แล้วคน
ไหนมาเท่าไรไม่รู้ไม่รู้
แม่ฮันนี่ เสือของฉันจ้า ออกลายมาเลย ออกลายมาวู้แม่อันนี้หนูเปิดซิงแม่เลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
รายการออนไลน์แม่ไม่เคยพบไม่เคยเจอไม่เคยมาเลยปะ
เขาไม่อยากให้เราไปมั้งฮะ
<laughs> แล้ววันนี้แม่แต่งตัวแบบวัยรุ่นสุดเจ๋
ปกตินะคะไม่มีเสือออกจากบ้านไม่ได้
หรอมันต้องมีสัก item หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรอ
นิดหนึ่งค่ะนิดหนึ่ง
คอนแทคเลนส์รูปเสืออะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออมีไหมเออมีไหม
<laughs> แม่พูดกับเราบอกว่าไม่มีใครอยากรู้เรื่องแม่ นี่คือตำนานความเซ็กซี่ระดับประเทศ
ตอนนี้ไม่ตำนานแล้วตอนนี้อ้วนมาก
ผู้ชายเขาชอบ
ชอบแบบอะไร
ความบึบบับ
อุ้ยเสร็จละ
<laughs> เวลาแบบสามีเขาแบบมายึบยับอย่างนี้แม่ในในตอนนี้เขารู้สึกยังไงเขาบอกอุ๊ยเธอมันเปลี่ยนไปนะมันบึบบับดีเหมือนกันอย่างนี้เขาบอก
พี่บีชอบตีก้น
ว้ายมาสีบัตเถลิง
คุณคะก้นดิฉันน่ะใหญ่มากค่ะเห็นไหมคะผู้หญิง
แม่เซ็กซี่มาก
ก้นใหญ่มาก
แล้วเวลาที่เขาแบบทวง twerk กันอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาแบบมีเพลงมีอะไรเขาก็จะ twerk twerk อย่างเงี้ยสมัยนั้นท่าเต้นมันเป็นยังไงอะ
อะไรนะเจ็ดศูนย์แปดศูนย์อะไรเงี้ยไม่มีอะไรมันสไตล์น่ารักสไตล์น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของตัวเองเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าแบบ
หรอคะมันเป็นยังไง เออเออ
เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยของตัวเองเป็นอย่างงี้มาไงก็เป็นเสือไงตามเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หรอคือค่อยๆย่องมาย่องมา
อืม ใช่
แล้วพอเจอเหยื่อปุ๊บงับว้ายอันนี้คือท่าของแม่เวลาแม่ไปออกคอนเสิร์ตทั่วประเทศเนี่ยแม่ก็ย่องทั้งวันเลยแม่ก็ย่องทั้งวันเลยถูกปะ
ถูกต้องค่ะ
<laughs> แม่คือแบบก็เห็นว่าแม่อาจจะเป็นแบบว่าแม่นางเอกเป็นดารงดาราแต่แม่คือสุดยอดตำนานนางเสือ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้
ถึงค่ะ
น
หนูอยากรู้ว่าสมัยนั้นอะถ้าย้อนไปอะตอนที่แม่แบบออกมาปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะมีแบบเพลงงูใช่ไหม
ค่ะ
แมงมุมดังมาก
ใช่
แล้วแม่ออกเสือ
ใช่ก็ก็พี่เอชุติมาจะเป็นงูของงูแล้วก็จุ๋มแสงระวีก็จะเป็นแมงมุมอืมแล้วดิฉันก็เสือ
จ้า อ่า อ่า
พี่แซมก็เป็นหมาป่าอื
อ่า
มสวนสัตว์ดีๆนี่เองสวนสัตว์ดีๆนี่เอง
<laughs> ค่ายแห่งสวนสัตว์ถูกไหม
สวนสัตว์ดีๆนี่เองได้คนละตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็มี
เออเออ
character ของตัวเองไม่เหมือนกัน
ออกลายมาเลย ออกลายให้เห็น เผย
character ของเพลงเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรียกว่าได้แววตาแววตาเสือชื่ออัลบั้มดิฉันนะคะคุณรู้ไหมคะว่าอะไรดวงตาข้างขวาของฉันคล้ายมีเนื้อเยื่อพิเศษ
ชื่อยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
จำไหมจำไหม
ไม่จำ
จำอะไรคะ
เสือมันอะไรมาก่อนมาหลังแม่มันร้องเพลงที่หลังถูกป่ะแล้วแล้วก่อนนั้นนั้นคือเป็นนางแบบเป็นประกวดก่อน
ประกวดนางงามประกวดนางงามแล้วก็
ประกวดนางงาม แม่ได้ปีไหนนะของแม่
ปีที่ผวยหาพรทิพย์หน้าให้วันกระงอกมา
อย่าหุยตำนานตำนานอยู่ร่วม
โอ้ปีนั้นนะคะคุณน้องขารองคือพี่นุชเปียนุชปานประดับส่วนอีนี่ไม่ติดหนึ่งในห้าเลย
จ้ะ แต่แม่ก็โด่งดังมาเป็นระดับประเทศได้อยู่นั่นแหละ
พูดถึง แต่ได้ขวัญใจช่างภาพไงเขาก็เลยส่งดิฉันไปประกวด
อ่า
International ที่ญี่ปุ่น
อ่า
ก็ตลกมากคือไปได้ขวัญใจช่างภาพมาอีกอะ
กลับที่ญี่ปุ่นถูกไหมแม่
ใช่ทั้งสากลแล้วก็สมัครเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็สงสัยกับชีวิตตัวเองมันเกิดอะไรขึ้นแต่ปัจจุบันนี้สามีก็เป็นช่างภาพงี้ดวงดิฉันถูกกับกล้องถ่ายรูปมากเลยคุณ
<laughs> ใช่
ยังไงเนี่ย
มันฉายแววมันเนาะถูกไหมแม่เพราะตอนนั้นนะคือปีทองของการประกวดถือว่าเป็น
โอ้ อืม
the best ที่สุดของการประกวดนางงามแล้วอะ
จริงๆก็เหมือนประมาณว่าทุกคนก็บอกว่าทำไมทุกคนมาอยู่ปีนี้หมดเลยอะ
ใช่
<laughs> เราก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าบังเอิญก็เหมือนก็ดวงใช่ไหมคะว่าจะมาเจอกันพร้อมๆกันแล้วเป็นอะไรที่สนุกมากอยู่ในกองประกวดอะ
อืม อืม
แล้วก็ได้ได้ทำงานต่อเนื่องมาตลอด
คือเขาบอกว่าตอนแรกอะ คนอะเชียร์ให้แม่ปันเปียนุชอะจะได้มงถูกไหมเหมือนกับเป็นตัวแบบว่าตัวเต็งถูกป่ะแล้วพอแม่ปุ๋ยพรทิพย์ได้ปุ๊บก็เหมือนกับว่าอุ๊ยดราม่าถูกไหมแม่มีดราม่าด้วยเหมือนกันใช่ป่ะ
อืม อืม อื ม มีมีมีเพราะว่าคุณปุ๋ยเนี่ยพูดไทยไม่ค่อยชัด
อ่า
นิดนึงแต่ประมาณว่าคือบ้านเราอ่ะประเทศไทยเข้าใจเข้าใจได้แต่ว่าความที่จะต้องไปประกวด international เพราะฉะนั้นจะต้องมีคล้ายๆความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษบ้าง
ใช่ต้องพร้อม
ถูกต้องค่ะเขาก็เลยบอกว่าเออตรงนี้ไม่เป็นไรแต่ในที่สุดก็อย่างที่เห็นคือพี่นุชก็ได้เอเชียแปซิฟิกมาจริงๆ
จริงสุดยอดแห่งความ top hit แล้วปุ๊บแม่ไปผกผันเป็นนักร้องยังหรือว่าแม่ต้องไปทางไหนต่อจ๊ะ
ก็พอได้ได้ได้เอ่อได้ตำแหน่งมาแล้วใช่ไหมคะเราก็ทำงานให้กับกองประกวด ตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนประมาณว่าเหมือนเป็นคนของช่องเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการประกวดนั้นอยู่ที่ช่องเจ็ดอะใช่ไหมคะก็ก็ทำงานต่อเนื่องมาตอนนั้นมีเจ้านายคือคุณแดงคุณสุรังเปรมปรี
อ่าอ่า ใช่สมัยนั้นนะ
คุณแดงเขาจะดูว่าคนนี้ทำอะไรได้
เออ
ก็ประมาณว่าเล่นหนังเล่นละครร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงอย่างเรื่องแรกก็จะเป็นนักเลงก็แนวบูบูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วพอเป็นแม่เบี้ย
แม่เบี้ยดังมากเพราะภาพอะแม่ยั่วเกินให้ผู้ชายซบเสียวหลัง
เป็นแม่เบี้ยในตำนานพูดถึง
ตำนานมากเพราะภาพตอนนั้นน่ะขบถหนึ่งนะย้อนไปสามสิบกว่าปีที่แล้วอะคนจะมาแรดไม่ได้คือสังคมตอนนั้นมันเป็นยังไงแม่ก่อนจะเป็นแม่เบี้ยหนู
การเล่นละครหรือว่าการการเล่นหนังเนี่ยทุกอย่างจะต้องมีแบบว่าโป๊ไม่ได้อะ
เออ
love scene ก็ไม่ได้อะแต่อะไรนิดๆจูบนิดๆมีบังนิดหน่อยอะไรเงี้ยแค่นั้นพอ
เออ
นอกนั้นคือถ้าเกิดข้างหลังเนี่ยเปลือยเนี่ยก็ต้องเป็น stand-in แหละ
หล่อคือแบบห่วงห้ามคือแบบ
ใช่
คนใจฉันเปิดเนื้อหนัง่ฉันไม่เอาละค่ะอย่างนี้เหรอ
ใช ใช่ สมัยนี้นะคะที่สุดเลยค่ะ
คือสมัยนี้ก็แรดใช่ไหมแม่แต่หนูอยากรู้ว่าสมัยนั้นน่ะเขาเขาร้อนแรงกันไหมผู้คนน่ะ
อู้แต่ เขาแอบร้อนแรงกันนิดนึงไงแต่เขาไม่บอก
ใช่ พอแม่รับตำแหน่งเสร็จแม่ก็ได้ป้อนละครเล่นหนังเล่นเล่นอะไรจนมาเรื่องแม่เบี้ยแล้วแม่ตัดสินใจเล่นได้ยังไงหรือว่าแม่คือเขาเห็นแววแม่ว่าแม่จะดูเป็น
เอาจริง
feel เซ็กซี่หรืออะไร
พอดีกันตนากันตนาต้องการที่จะทำหนังแต่เป็นหนังที่ใช้วิดีโอถ่ายแล้วก็เป็นเรื่องนี้เป็นแม่เบี้ยเนี่ยอ่าดิฉันก็เป็นหนูทดลองสิคะพูดถึงใช่ไหมแต่ที่สำคัญในเรื่องนี้คนจะชอบอย่างหนึ่งคือได้เล่นกับงู
อ่า
ได้เล่นกับงูจริงๆงูจริงค่ะ
เป็นงู ซีจี หรือจริง ไอ้เห่า
ยืนพูดกับเขานี่อย่างนี้เลยค่ะ
ไอ้เห่าเหรอแม่
ใช่ค่ะมีจริงๆแล้วเขามีกระจกให้กั้นแค่นิดเดียวเอง
แล้วใจไม่ตกไปตาตุ่มเหรอแม่หรือว่ายังไง
โอ้ยลูกขาตอนแรกนะคะกลัวมากแต่ถ่ายไปถ่ายมาเริ่มใกล้ละเริ่มใกล้ละสักพักใกล้ๆปิดกล้องนอนหนุนกล่องนอนหนุนกล่องงู
<laughs> เหรอ
โอ้ มันเป็นความเคยชินไปแล้วอะเจอกันทุกวันน่ะพูดถึงใช่ไหมพูดถึงแบบทำให้รู้สึกว่าไม่กลัวแล้วอะ
มันเป็นอีท่าไหนที่แม่มาเป็น feel แบบว่าหรือมันเป็นภาพลักษณ์ของแม่เบี้ยมันก็เลยได้รับงานเซ็กซี่มาเรื่อยๆ
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่ทุกอย่างสื่อสื่อมาได้ด้วยสายตาการแสดง
อ๋อ
character ตรงนี้แหละเลยเข้ามาจุดๆๆๆถ่ายชุดว่ายน้ำอะไรต่ออะไรพวกนี้
แล้วใจแม่ความจริงแม่เป็นยังไงคือแบบ
คนเรียบร้อยเป็นคนน่ารัก
เป็นแบ๊วๆเนาะ
แบลแบล
เวลาเจอแม่แบบเป็นรายการอย่างเงี้ยก็จะเอ๊ะ
ใส่เบล <laughs> ใส่เบลไม่ใช่อย่างที่เห็นเลย
อย่างเงี้ย ใช่ป่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
คนมันจีบเยอะไหมแม่
ไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่ามันเป็นคนอย่างที่ว่าคือถ้าไม่รู้จักก็คือตาดุ
ถ้าสมมติมีคนเดินมาเข้าตัวแม่แล้วฮันนี่ครับผม คุณเซ็กซี่มากเลยครับผมติดตามคุณอยู่นะครับเงี้ยแม่ทำไงใส่อ่ะ
คุณคะ ครับ สบายดีไหมคะ
ป่วยอยู่ดูเหมือนป่วยเลยครับ
<laughs>
<laughs> แม่ก็
ขำอ่ะ
เบอร์เบอร์ไปเลยเหรอแม่
เออขำอ่ะเออ
ว้ายตายแล้ว
ไม่มีใครกล้าเข้ามาอย่างนี้หรอก
เพราะว่าตาแม่ดุอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ไม่รู้จักก็แบบ
เฮ้ย
ค
หรือ
อพร้อมบวกตลอดเวลาถ้ามีอะไร
หรอเป็นนางตึงใส่เขาไปเลยอย่างเงี้ยเหรอแม่
ตึงตลอดตึงตลอดถ้าไม่รู้จักกัน
ไปเจอพี่บียังไงแม่
พี่บีเนี่ยมาแบบเวที่แปลกมากอะแบบพี่บีเป็นช่างภาพใช่ไหมคะแล้วก็
หนูรู้อยู่แล้วว่าศักดินามของสามีของแม่ก็คือเป็นช่างภาพแล้วก็ถ่ายแบบนูด
ถ่ายนูดใช
แล้วโคตรหล่อ
่
ผู้ชายอยู่หลังเออเป็นพระเอกอีกแม่ก็ไปถ่ายนูดกับเขาเหรอหรือไง
<laughs> พระเอกพระเอกพระเอกอืม ไม่ได้ถ่ายแต่มีชุดว่ายน้ำที่ก็ชุดว่ายน้ำของเขาบางอันก็จะมีแบบข้างบนปิดอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ถ่ายก็มีอย่างที่เห็นในหนังสือที่ที่ลงอะนะคะตอนนั้นเมื่อก่อนเนี้ยแต่ว่าเรื่องนูดเลยอะไม่มีสำหรับพี่บีที่มาเจอกันคือถ่ายปกละครเวทีเรื่องพลายน้ำเขาก็เป็นประเภทบอกว่าเขาเป็นคนที่ละเอียดอะไอ้ตรงนี้ขยับนิดนึง
อ่าอ่า เออ เออ แล้ววิธีการเข้ามาของเขาเวลาที่เขางานของเขาอะนะเขาจะบอกหรือเขาจะประคองไปแม่หรือเขาจะยังไงเขามีวิธีการให้เราโพสท่ายังไงหรือว่ายังไง
เขาก็บอกค่ะเขาก็พูดธรรมดา
หรือเอาไม้เอาไม้เอาไม้ตีทุเรียนเขี่ยแบบเธอเอานมไปแบบไม่กล้าจับหรือยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังแล้วดูเหมือนขี้นะ <laughs> เขาพูดเขาอธิบายอ่ะยกสะโพกนิดนึงเอาหายใจเข้าหน่อยให้มันดูมีเอวทุกครั้งคือพี่บีเป็นคนที่ถ่ายรูปแล้วแบบ
<laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้
นางแบบเกือบตาย
มันมีจังหวะไหนมั้งที่แบบว่าภาพออกมาเยอะมากแต่พอทุกครั้งที่กูเห็นภาพเนี้ยกูปวดตัว
ทุกภาพ
มีไหม
มันคือทุกภาพที่เห็นเนี่ยปวดตัว
<laughs>
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีแบบทุกวันนี้
อืม
Photoshop เอาหรืออะไรไม่ไม่ได้เมื่อก่อนนี่มันต้องถ่ายจริงแบบนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ต้องคือทำงานกันไปกับตากล้องคนนี้
อืม
แล้วเขาอ่ะก็ทำงานกับหลายๆคนที่ถ่ายนูดเหมือนกันนางแบบเขาต้องสวยๆเขาก็ต้องเจอแต่คนที่มันที่มันแบบเลิศๆเขาตายด้านหรือว่าเขา
อ่าฮะ เขาเหนื่อย พี่บีเป็นคนที่ถ่ายอะไรทำงานอะไรรับงานอะไรมาก็แล้วแต่จะต้อง
อืม
manage ทุกอย่างด้วยตัวเองเลือกช่างแต่งหน้าเองช่างทำผมและโดยมากจะเป็น two in one และ three in one ด้วยซ้ำเพราะจะเป็นผู้ช่วยด้วยใช่เพราะว่าเดี๋ยวนางแบบจะอายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนประมาณว่าวันหนึ่งก็หมดแรงแล้วอะจะไปรู้สึกชอบพอหรืออะไรยังไงมันก็เป็นเรื่องยาก
เพื่อให้คนน้อยๆอืม คือเขาก็มองซับว่าเป็นงานถูกไหม่
ใช
แล้วแม่ไปแบบโดนใจรักตรงไหนคนนี้แหละ ฉันจะยั่วให้มาเป็นผัวให้ได้
คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์อะนางตีฝรั่งอะ
แต่ตีต
อืมนางตีฝรั่ง
ีฝรั่งเราพูดน้อยดูเป็นคนต่อยหนักพูดน้อยต่อยหนักมันเสียวเกิน
เออ เออ
มันหนูก็เลยบอกเลยว่ามันต้องมีอีนางแบบนางยั่วที่มันจะไปยั่วพ่อแข่งกับแม่นึกออกป่ะ
เออไม่มีเลยไม่มีเลย
แม่ไม่ไปแข่งสู้กับใครเลยเหรอ
ไม่แข่งไม่แข่งก็แบบมีก็บางทีก็นางแบบผู้หญิงอย่างเงี้ยเจอหน้าพี่หวีข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย กระโดดขึ้นไปเอาขาหนีบตัวไว้อะไรอย่างเงี้ยเราเออเราอยู่เราก็เฉยๆก็ขำดีตลกดีโอ้
เลย ตลกอะไรแม่
ก็มันน่ารักดีอุ้ยแต่เป็นคนอย่างนี้
นั่นคนของฉัน
ไม่ไม่ไม่คือเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนขี้หึงหรืออะไรยังไงเลยนะเป็นคนที่เรียกว่าเห็นแล้วก็ขำมาคือเหมือนประมาณว่าแบบเหมือนเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี้ยคือสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็น
แล้วมันรู้ไหมว่านั่นผัวแม่
เราไม่ใช่คน คงไม่รู้หรอกมั้ง ก็ทำอย่างนั้นไปก็กลับกับฉันอะทำอย่างนั้นไปก็กลับกับฉันอะ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ยเหรอ
แต่อะไรรู้ไหม
อะไรล่ะ อ้าคิดออกมาแม่อยากอัดหนึ่งสองสาม ทำไมแม่
อายุปูนนี้แล้ว
เออ
เลขห้าแล้ว
เออ
มันก็มีการหย่อนคล้อยเขาไม่ให้ดิฉันทำอะไรเลย เพื่อนฝูงเนี่ย
เขาตึง
ดึงกันแล้ว ยกกันแล้วนิดนิดหน่อยหน่อยไปทำอะไรก็ไม่ให้เขากลัวประมาณว่าแบบทำแล้วแบบประหลาดอะ
เออเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปเกินอย่างนี้ถูกป่ะ
น่ากลัวเด็ก ไอ้นี่ใครเหลือกลับมาบ้านจำหน้าไม่ได้เดี๋ยวผัวจำหน้าไม่ได้
ไม่แต่เราเป็นผู้หญิงอะเนอะเพื่อนเราก็แนะนำอะไรกันมาแล้วก็อยากจะไปจายเออแล้วสามีล่ะเขาจิ้มไหมเขาบึ้งบึ้งบึ้ง
เขาทำกันหมดแล้วไงเขาทำกันหมด ไม่ไม่ไม่แต่แต่ว่านางก็มีมีตัวเครื่องอ่ะนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรมากอ่ะแต่ก็คือเครื่องแบบเครื่องเครื่องคือใช้เครื่องธรรมดาไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โบไม่ได้ฟิลเลอร์ไม่ได้อะไรพวกนี้
เมาลูกหน่อยเพราะลูกแม่ก็คือไม่ใช่เล่นๆอยู่แล้วเขาก็คือตามพ่อเขามาเลยอะ ดี เอ็น เอ พ่อ ดี เอ็น เอ แม่มาส่งคบกันอยู่เป็นตรงหน้าลูกเลยอะ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่ได้ fix mind ว่าจะต้องเป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเป็นพระเอกทุกเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าด้วยบทอย่างเงี้ยอย่างอย่าง
อืม
ที่มี Friday อยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นโซโกะอะไรเงี้ย
อืม จ้ะ
ซึ่งเขามีแววที่จะเล่นร้ายอะไรเงี้ย
เพราะว่าอินดี้ดูมีความเป็นแบบดู bad bad อะ
แบดบอยนี่ไงก็ได้ตาไงก็ได้ตา
ดูแบบ เออจริงนะ
ได้ตาเราได้ตาพี่บี
ได้ตาแม่แต่ได้โครงแบบความเป็นแบบพ่อคือมาปนๆกันปุ๊บแล้วก็เลยแบบดูเสียวอะดูเสียวอะ สาวๆล่ะแม่มันเอามาเข้ามาบ้านนะบางอย่าง
สาวๆก็คือว่าก็จะมีจะไม่ห้ามลูกว่าถ้าเกิดลูกชอบใครรักใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะบอกลูกทุกครั้งว่าต้องทำงานแล้วสามารถที่จะคิดว่าตัวเองดูแลผู้หญิงอีกคนได้พร้อมก่อนแล้วก็ถึงจะเอามาที่แบบมาแต่งงานหรืออะไรยังไงค่อยว่ากันต่อไป
อืม อืม ก็อยู่ในแววตาเสือของแม่อยู่แล้วตลอด
ถูกต้องใช่
แม่เป็นแม่แบบเชื่อเชื่อหรือแม่เป็นแม่แบบแลปลาช้าๆแล้วมอง
ไม่ค่ะธรรมดาแบ๊วๆว่าปกติอย่างนี้แหละธรรมดาไม่มีอะไร
หรอ แม่มีแบบแบบไหนที่แบบว่าถ้ามาแบบนี้กูรับไม่ได้แน่นอน
ไม่มี
กูไล่ตะเพิดแน่อย่างเงี้ยมีไหม
ไม่ยังไม่เจอยังไม่เจอ
อะไรถ้าเป็นแบบ feel แบบดูเขาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ดูแลตัวเองได้แล้วแต่เป็นเกย์แบบหนูแต่เป็นเกย์แต่เป็นเกย์แบบหนูแต่เป็นเกย์ ออกสาวแบบหนู เกย์ออกสาวแบบหนูเลย
อันนั้นอันนั้นต้องถามน้องอินดี้เองว่ายังไงเออต้องถามตัวเขา
เออ เออ ก็เรื่องของเขา
เราไม่มีปัญหาดิฉันลูกสาวเยอะมาก
<laughs> แม่รอดจ้า สามวันเจ็ดวันมีมีอะไรที่เข้ามากวนใจแม่บ้างไหม
ซื้ออะไรก็ไม่ตรงปกสักอย่างควายมากควายมากค่ะคุณดิฉันน่ะ
คน คน คนซื้อไปมันจะเป็นยังไงไงว่าแบบของมันเป็นยังไง
ควาย ซื้ออะไรก็บางทีก็ไม่ได้ดูนะก็เห็นบางทีกระเป๋าเออมันจะมีตอนนี้ที่เขาคิดกันน่ะที่มันของเกาหลีอ่ะอุ้ยมันเซลล์ด้วย สามพัน เหลือพันกว่าซิปเซิปเป็นกระเป๋าเอ้าเอ้าแต่พอมาซิปแบบว่าสำเพ็งมากเลยอ่ะ โอ้ซิปเหล็กธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มี
คือรูดไม่ติดคือรูดไม่ปลื้ดปลื้ดอย่างเงี้ยหรอ
เออมันไม่มันไม่มีซิปพลาสติกแบบในรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือไม่ตรงปก
เริ่ม โป๊ะและว่าไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละ
ว้ากรีดออกมาแม่ที่เราเงงงงอยู่งั้นแหละหนึ่งสองสาม
เรามาห้องนี้กันต่อเหรอฮะ
ต่อแม่
ขออนุญาตนะคะเป็นแกงเขียวหวานที่อร่อยมาก
แม่แม่หนูทำเองยายน้อยทำจ้าอ่ะแม่ไม่ได้ตรงนี้ได้เลยจ้านี่
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตไม่ไหวแล้วคือแบบ สองจิตสองใจยกมาเลยดีกว่าเพราะว่า
อร่อยไหม
โหขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
แม่น่ารักมากอร่อย
คุณคุณแม่คะอร่อยมาก
สปอนเซอร์อาหารเข้าได้นะคะเพราะว่าลูกค้าก็จะนั่งกินกันอย่างนี้เลยจ้า
ซอสต่างๆนะคะ
นอบแนบนอบแนบ
ซอสต่างๆนะคะมาเลยนะคะ
ใช่เข้าได้แล้วจะเย็บจักรไปด้วยผัดข้าวผัดไปด้วยก็ได้แม่หนูอยากรู้ว่าสมัยตอนที่แบบประกวดนางงามสมัยก่อนเพราะตอนนี้นางงามกลับมาบูมอีกครั้งหลายปีมากเมื่อเจ็ดปีหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อืม อือหือ อืม ค่ะ
มันบูมอีกครั้งหนึ่งแม่ก็ตามอยู่ไหม
ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่เพราะว่า
ค่ะ
มีมิสแกรน
ใช
ซึ่งแบบคำแนะนำมิสแกรนเธอบอกว่าสุดพลังมากอ่ะโอ๊ยเปรี้ยวมากก็แม่มานะคะ
่ อ๋อ
นี่แบบ
แม่เป็นคนจังหวัดไหน
กรุงเทพ
ถ้าสมมติว่าแม่ประกวดมิสแกรนด์อีกครั้ง
อืม
แม่จะแนะนำตัวว่าอย่างไรอ่ะให้แม่เคี้ยวก่อน
สวัสดีค่ะฮันนี่ภัสสรวิญเกียรติกรุงเทพมหานคร
เสือเสือต้องมาไหมเสือต้องมา นี่ สักพักแกงเขียวหวานติดหลอดลมแม่ค่ะ
ไม่ค่ะเพราะว่าฟักนุ่ม
ความร้อนแรงสมัยก่อนที่เขาประกวดกันอ่ะมันร้อนแรงขนาดไหนมันมีศึกฉึกชิงมงกุฎกันไหมแบบฉันจะโรยตะปูไปในกระเป๋าเธอใน
ดิฉันไม่โดน
รองเท้าแต่มีคนอื่นโดนเหรอ
แต่ว่าที่พูดถึงกันเนี่ยเขาก็มีกระชากมงกันบ้าง
ว้าย
เขามีที่มาที่ไปกันอยู่แต่ดิฉันพูดไม่ได้
เขามี เอาหรอเขาไม่ได้มาได้ไปกันอยู่หรอ
อืม
แล้วตอนที่แม่ปุ๋ยพรทิพย์ได้ปุ๊บเพราะว่าเขาต้องส่งตัวแทนใช่ป่ะปีเดียวกับแม่ด้วย
ค่ะ
คือเราอ่ะเป็นคนที่ประกวดด้วยกันตอนนั้นแม่เสียไหม ฉันได้ไปนะฉันคงจะได้มิสยูนิเวิร์สเหมือนกัน
อุ้ยไม่ใช่นี่แค่ไป international ก็ได้รางวัลมาก็โอเคแล้ว
เออ
ไม่เคยรู้สึกจะ อิจฉาริษยาใครเลย
ไม่เป็นอิจฉาอิสยาแต่ถ้าเป็นหนูหนูก็แบบก้าวข้ามฉันไปเธอไปได้มงใหญ่ถ้าเป็นฉันฉันก็มีสิทธิ์ที่จะได้มงเหมือนกันแหละอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย
หรอก็คือเขาเหมาะ
ลูกอย่าไปเครียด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 ขนาดนั้นลูก
เขาเหมาะ <laughs> หนูก็อยากจะชิงรักหักสวัสด ชุดเสร็จแล้วถ้าแม่เสือพร้อมก็ออกลายมาเลย ว้ายแม่น่ารักอ่ะ ดีใจนะที่ได้มาแบบพูดคุยกับแม่คือแบบบางทีแบบว่าเรานั่งคุยพูดคุยเรื่องแบบย้อนวัยอดีตวัยหวานนะใครจะรู้ว่าเมื่อก่อนเนี้ย
ดีใจดีใจดีใจรายการนี้น่ารักมากเลยอะขอบคุณนะคะ
เออ แม่เล่นไอจงไอจีอะไรกับเขาปะเนี่ย
เล่นค่ะเล่นค่ะฮันนี่โกดี้ค่ะ
อ่า ฮันนี่โกดี้ไปตามแม่ได้แล้วแม่มีผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างไหมคะแม่
ค่ะ มายังค่ะยังค่ะน่าจะเป็นงานแสดงมากกว่า
อ่างานแสดงก็ติดตามแม่ได้ทุกช่องทางทุกการแสดงของแม่ถ้าเห็นแม่ปุ๊บแม่ไม่ได้ร้ายอย่างในในในละคร
ใช่ ค่ะ ไม่ได้ร้ายเป็นคนดีค่ะ
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe YouTube นะคะ
ปิงปอง Channel
Subscribe YouTube PingPong Channel ค่ะ
เอ้ ยเห็นปะคราวหน้าจะเจอใครนะคะวันนี้หนูกับแม่ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะกับรายการสารพัด
สาร พัด
เพื่อนเป็นปองกับแม่ฮันนี่ไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เต้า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  เต้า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 